สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางผู้จัดนะครับ ที่ได้ออกมาตอบคำถามทาง FC อย่างตรงไปตรงมานะครับ ชัดเจนนะครับ บอกว่าไม่มีแผนที่จะจ้างทางวงของทางหมอลำสาว หรือว่าของทางคุณพอพอนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจ 3 ได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ บอกว่าเสียงในหัวของชาวบ้านดังมาก ไม่พูดเยอะเจ็บคอ คิวหลังปีใหม่ค่ะแม่แม่รอติดตามจ้านะครับ แล้วก็เป็นข้อความนะครับที่ผู้จัดท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้มีการตอบคำถามกับทาง FC นะครับที่ได้มีการเข้าไปสอบถามทางผู้จัดในเพจนะครับ ซึ่งคำถามแรกนะครับก็คือมี FC เข้าไปถามว่านะครับบอกว่า งวดหน้านะครับต้องโตเกียวมิวสิกแล้วจ้านะครับ ทางผู้จัดก็เลยเข้ามาตอบบอกว่ามีคิวแล้วครับ รออีกหน่อยนะครับ ก็คือคิวประมาณหลังปีใหม่นะครับ อันนี้เป็นการตอบนะครับของทาง โตเกียวโตเกียวมีคิวครับ ต่อมา FC ก็เลยไปถามนะครับ ไปถามบอกว่า ถ้าตอนนี้พพสทนะครับ เอาง่ายๆขออ่านเป็น ชื่อย่อแล้วกันนะครับ FC ถามบอกว่าถามว่าถ้าตอนนี้เอาพอพอมา คิดว่าคนจะถึง 3,000ไหมคะ ผู้จัดตอบทันทีเลยนะครับ บอกว่าไม่น่าถึงครับนะครับผม แล้วก็ FC นะครับก็เลยถามอีกนะครับ บอกว่า มีแผนหรือว่ามีคิวจะจ้างไหมคะนะครับ ผู้จัดตอบชัดเจนครับ ไม่มีแผนครับนะครับ บอกเลยครับไม่มีแผนไม่มีคิวที่จะจ้าง ไม่มีแผนที่จะจ้างนะครับ ตอบชัดเจนครับไม่อ้อมค้อมนะครับ ผู้จัดท่านนี้ แล้วยังมี FC อีกนะครับ ถามอีกบอกว่า พอพอนะครับ ก็คือพอพอสอทอนั่นนะครับ บอกว่าพอพอจะมาแก้มือใหม่ ว่าที่ผ่านมาของจริงหรือของปลอมนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเคยมาแล้ว ก็เลยอยากจะมาแก้มืออีกนะครับ ประมาณนี้นะครับบอกว่าจะได้พิสูจน์ว่าที่ผ่านมามันคือของจริงหรือของปลอม FC ท่านต่อมาก็เลยบอกว่า ผู้จัดจะกล้าเสี่ยงไหมล่ะครับ ผู้จัดเข้ามาตอบทันทีนะครับ บอกว่าไม่ครับขอผ่านก่อนไม่เสี่ยงประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับในเพจของทาง Lady พรทิพย์ FC ท่านแรกบอกว่าว้ายแรงมากแม่นะครับ ท่านต่อมาบอกว่าหัวเราะไม่หยุดเลยพร้อมกับเลข 5 อย่างยาวนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายคอมเมนต์บอกว่า คนถามก็ช่างถามนะครับ คนตอบก็ตรงดีเหลือเกินนะครับ เรียกได้ว่าโดนอกโดนใจ FC นะครับ วันนี้ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ผู้จัดไม่ขอเสี่ยงนะครับ ตอบคำถาม FC ชัดเจน ประกาศชัดเจนว่าไม่มีแผนนะครับ ที่จะจ้างหมอลำสาวนะครับ เพราะว่าสาเหตุสั้นๆเลยนะครับ ก็คือกลัวขาดทุนนั่นแหละครับนะครับ แต่ว่าของทางโตเกียวมิวสิกนะครับ มีคิวแล้วนะครับ น่าจะหลังปีใหม่ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ